ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ วันนี้แพนจะดูดวง random นะ เหมือนกับมีพลังงานใครคนหนึ่งนะ ที่อยากพบอยากเจอคุณ อืม อยากเห็นหน้า อยากทำความรู้จักมากขึ้น สำหรับในกรณีที่ยังไม่รู้จักกันมากเท่าไหร่ แต่ที่รู้จักกันแล้วเนี่ย อยากเจอมากๆ อืม ใครเอ่ย เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa The World สี่เหรียญ สี่ไม้ Knight ถือดาบ แล้วก็สี่ดาบนะคะ พลังงานเนี่ยบ่งบอกได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัว แล้วก็ไม่ชอบสุงสิงกับใคร อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือเป็นได้ทุกธาตุนะ เขาอ่ะมีการที่จะอยากสานสัมพันธ์กับคุณ เพราะอะไรอ่ะ เพราะด้วยตัวเขาอ่ะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ เพราะมีคนมาชอบเยอะก็จริง แต่ไม่ได้ถูกใจ สิ่งที่ถูกใจค่อนข้างที่จะยาก เขาอ่ะเป็นคนยากที่จะถูกใจใครได้ง่ายๆ แล้วบางครั้งอ่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็คือนิ่งใส่เงียบใส่ แล้วก็อยู่ในโลกส่วนตัวแบบไม่สนใจ แต่ตอนเนี้ยเขานึกถึง นึกถึงคนที่มีพลังงานของความเป็น The World The World ก็คือ โอ้โห มันก็คือการเติมเต็มเขาได้ในเรื่องราวของความรู้สึก หรือเขามองว่าคนคนนี้มีอะไรที่ตรงใจเขาหลายอย่าง เขามองด้วยความรู้สึกว่าเขาจะต้องรู้จักให้มากขึ้นให้ได้ หรือเขาจะต้องได้สานสัมพันธ์ให้ได้ ด้วยความรู้สึกเด็ดเดี่ยวและมั่นคงนะ เพราะว่าเป็นไนท์ถือดาบอะ ไนท์ถือดาบก็คือถ้าคิดอยากจะทำอะไรแล้วจะต้องทำให้ได้ แต่ก่อนที่จะทำเนี่ย เขาก็มีการคิด เนี่ยเป็นการนอน แต่นอนแบบคล้ายๆนอนสมาธิหรือว่านอนเพื่อคิดถึงความเป็นไปได้ เรื่องราวเบื้องหลังต่างๆในอดีตจนถึงปัจจุบัน นั่นแสดงว่าเขามีการได้จับตามองคุณมาสักระยะหนึ่งแล้ว จนเขารู้สึกได้ว่าเขาถูกใจคุณมากๆ แล้วด้วยความที่คุณและเขาเนี่ยแตกต่างกันมากๆ ใช้คำว่ามาก เพราะมันขึ้นไพ่สเต็งอ่ะ คุณน่าจะมีวัยที่แตกต่างจากเขา และเขาก็แตกต่างจากคุณ มันก็เหมือนกันป่ะ เออ แต่จะพูดไง แล้วเขาก็มองว่าด้วยความแตกต่างตรงเนี้ย มันดู ท้าทายดีนะ มันดูถ้าได้คุณมาครอบครองหรือได้รู้จักได้เริ่มต้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขาต้องการแบบนั้นน่ะ คือคนคนนี้อะไรที่มาเสนอให้มาสานสัมพันธ์โดยที่เขาไม่ได้ต้องการเนี่ย ไม่ต้องการ เขามองว่ามันง่ายเกินไปใช่ไหม อะไรแบบนั้น ไม่ใช่หรอก อาจจะเป็นเพราะบุคลิกเขาอะเป็นคนที่ถ้าชอบอะไรเดี๋ยวเขาจัดการเอง แต่ถ้าไม่ชอบอะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามาเยอะ อยู่ห่างๆแบบนั้นน่ะ ดีแล้ว อืม และปากก็ค่อนข้างที่จะแรง ออกแนวปากเสีย พูดตรงๆเลย ถ้าไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะบอกว่าตัวเขาตอนเนี้ยไม่ได้สนใจในเรื่องราวของความรักหรือเขาไม่มีเวลาที่จะมาโฟกัส ถ้าเผื่อเขามองว่าคนคนนั้นเข้ามาพูดในลักษณะที่มาหยอด หรือมาจีบเขานั่นแหละ เขาจะพูดไกลๆ ด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ให้ได้รู้ว่า อืม เขาไม่ใช่ว่าจะให้เข้ามาในความสัมพันธ์ได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องเที่ยวมาบ่อยๆด้วย เพราะไม่ต้องการ แต่ถ้าคุยกันในลักษณะแบบเพื่อนอะได้ สามถ้วยอะ รื่นเริงเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะคุยกัน รับได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่พูดถึงในเรื่องราวของความรัก แล้วก็ตามติดชีวิตเขาแจเงี้ย จะไม่ได้เจอ จะหาย หายไปเลย แล้วดีไม่ดีคนคนนี้เขาเป็นคนที่บล็อกเก่งนะ <laughs> ถ้าเขารำคาญมากๆ คือเขาบล็อกไปเลยนะ คือไม่รู้จะใช้วิธีไหนแล้วไง เป็นการให้เกียรติแบบหนึ่งนะ ปฏิเสธแบบให้เกียรติ ไม่บอกตรงๆ แต่ก็คือไม่ต้องมาเห็นในชีวิตฉันอีกว่าฉันทำอะไรที่ไหนจะได้ไม่ต้องมาตาม เพราะอาจจะไม่สะดวกปาก หรือ <laughs> ไม่สะดวกใจที่จะว่าตรงๆ ก็เป็นแบบนั้นเลย คนคนนี้เขาอะนะ เขาเคย เคยที่จะคาดหวังอะไรในชีวิตในเรื่องของความรักไว้เยอะ แต่มันไม่เป็นไปอย่างหวัง ก็คงจะต้องปล่อยแล้วก็ยอมรับ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกอะ เขาอาจที่จะมองคุณอยู่ในระยะหนึ่งแล้ว ว่าคุณอะดูมีความแตกต่างจากเขานะ แต่เป็นอะไรที่เขารู้สึก เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนอะไรที่ดูยุ่งยาก อะไรที่ดูแตกต่างอะ ไม่เลย เพราะเขาจะมองว่ามันเสียเวลา เป็นคนที่ค่อนข้างที่ใจใจร้อนพอสมควรเนี่ย ไนท์ถือดาบใจร้อน หุนหันพลันแล่น แต่กับคุณนี่เขามองว่าเป็นอะไรที่รอคอยได้นะ อยากรู้จัก อยากเห็นไปนานๆ เพราะอะไร เพราะเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณมีใครแล้วหรือเปล่า เพราะมันขึ้นในลักษณะสิบเหรียญน่ะ สิบเหรียญเนี่ย ถ้าคุณมีใครแล้วอ่ะ เขาก็อาจจะแค่รู้สึกดีที่ได้เห็นคุณ ได้ยินเสียง หรือได้เห็นหน้า ผ่านสื่อโซเชียล หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าเป็นเพื่อนที่ร่วมงานน่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว ก็มันจะทำอะไรผิดมากกว่านั้นไม่ได้แล้วไง เพราะเขาไม่ชอบเรื่องการผิดศีลผิดธรรม แต่ถ้าไม่มีใครก็มีลุ้นนะจ๊ะ เพราะเขาก็มองว่า อืม ก็เขาต้องการอ่ะ เขาจะไม่ปฏิเสธหัวใจตัวเอง ต้องการก็ต้องดำเนินหน้าในความสัมพันธ์ จะต้องทำการรู้จักให้ได้ รู้จักเป็นแบบส่วนตัวนะ ไม่ใช่รู้จักแค่คร่าวๆ การรู้จักส่วนตัวนั่นก็คือ เขาอาจที่จะหาเรื่อง ในการนัดพบนัดเจอคุณ อืม หรือว่าแกล้งเดินผ่านบ้านไหม ถ้าทำงานอยู่ที่เดียวกันอาจจะชอบเดินผ่านแผนก แล้วก็เหล่ อะไรแบบเนี้ย เออ ให้ได้รู้ว่านี่คือฉันสนใจนะ คนคนนี้เขาจะไม่ใช่คนที่ไม่กล้า เขาจะกล้าก็ต่อเมื่อเขามั่นใจว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะทำไปอ่ะ มันจะไม่เสี่ยงต่อการหน้าแตกของเขา อืม แล้วก็จะต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องด้วย เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยอยู่ในช่วงที่เขาจับยามสามตามองคุณแบบนี้เลย อืม แล้วถ้าเขารู้ว่าคุณไม่มีใครนะ เขาจะลุกหน้าแบบแปดไม้เนี่ย ลุกหน้าแบบแปดไม้นี่คือไม่ได้ช้านะ เร็วนะ พุ่งทะยานเลยนะ เออ เพราะว่าความรู้สึกตอนนี้มันเกิดขึ้นในเรื่องราวของการตกหลุมรัก The Lover แต่ The Lover เนี่ยตรงกลางเนี่ยมันมีภูเขา ก็ต้องดูก่อนว่ามันถูกหรือมันผิด ถ้าเกิดผิด ไม่เอา ขอเป็นแค่เพียงความรักแบบไร้เงื่อนไขก็ยังดี แต่ถ้าไม่ผิดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่มีใครอ่ะ เดินหน้าเขาอยากพบเจอคุณ เขาอยากพูดคุย มากๆ เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าคุณน่ะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยดูสวยขึ้น ดูน่ารัก แล้วก็เป็นอะไรที่แค่เห็นไกลๆอ่ะ ยังไม่ได้ถึงกับสัมผัสสกินชิพอ่ะ ก็มีความรู้สึกอบอุ่น โอ้ ถ้าได้อยู่ใกล้นะ มันน่าจะดีกว่านี้ที่เขารู้สึก เอ่อ มันขึ้นในลักษณะไพ่ Judgment กับ Knight ถือเหรียญ นั่นแสดงว่าตัวเขาอ่ะ น่าจะไปได้รู้อะไรมาสักอย่างหนึ่งอะว่าเขาอาจที่จะได้เจอคนรักของเขาแล้วก็ได้ หรือกะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีโอกาสที่จะมีลุ้น อืม ก่อนหน้านั้นน่ะ ไม่ค่อยได้สนใจอะไรใครสักเท่าไหร่ เพราะเป็นไนท์ถือเหรียญไง ไนท์ถือเหรียญเนี่ยก็คือจะช้า ช้ามากๆในทุกๆเรื่อง เพราะเขาจะเน้นในเรื่องของการเงินที่มีความมั่นคงมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องอื่นน่ะเขาจะให้เป็นเรื่องรองแล้วก็ช้า แต่ตอนนี้กลายเป็นไนท์ถือถ้วยแล้ว ก็จะให้ความสำคัญกับความรักแล้วนะ แต่เขาจะต้องรู้ว่าการลงทุนในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะต้องไม่เสี่ยง จนเกินไป และมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองนะ แต่ก่อนเนี้ยคนคนนี้เป็นคนที่ชอบ ในเรื่องราวของการสวดมนต์ไหว้พระภาวนา แล้วก็อยู่คนเดียวได้มาโดยตลอด แล้วก็รู้สึกว่าถ้ามีความรักแล้วน่ะ มันจะเสียเวลาของเขา ในการปฏิบัติ หรือทำให้เขาอะไปไม่ถึง แต่ตอนนี้กลับมีความรู้สึกเป็นนี่เลย เดวิล กลับรู้สึกอยากมีในเรื่องราวของความรักขึ้นมา แบบ กระทันหันน่ะ แบบแต่ก่อนนี้ก็ไม่เคยเป็นแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ต้องการ ความรักที่จะเกิดขึ้นต่อไประหว่างคุณกับเขาอะนะ มันจะเป็นในรูปแบบของสามเหรียญ การได้พูดคุยทำความรู้จักกันไปก่อนนะเบื้องต้น เพราะดูท่าของคุณแล้วอะ คุณก็ไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้กับใครได้ง่ายๆ ควีนถือดาบอะ ก็คล้ายๆกับเขาอะที่เป็น Justice อะ ถ้าไม่ถูกใจเข้ามา คุยธุระเสร็จยัง แต่ถ้าถูกใจ หาเรื่องคุยต่อ <laughs> ไม่ต้องมาหยิบยื่นให้ เดี๋ยวจัดการเอง ส่วนมากจะเจอคนที่ไม่ถูกใจจนจะต้องถือดาบ เพราะว่าเจอแต่ในเรื่องราวของความรักที่ toxic แล้วก็จะต้องให้ความชัดเจนกับตัวเอง ตั้งกฎ บัญญัติไว้ว่าถ้าเข้ามา ไม่พร้อมจะชัดเจนมาหลอกฟันคอขาดเลย แบบนั้น <laughs> และพอคุณมีความรู้สึกแบบนี้นะ ว่าอะไรก็แล้วแต่จะต้องชัดเจนให้ได้ ตอนนี้ เหมือนกับมันมีพลังงานทั้งคนรักเก่าหนึ่งเอ่อสองเหรียญ แล้วก็ความรักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกัน หมดเวลาไม่มีใครใช่ป่ะ ไปหมดเลย คนเก่าก็ไป ไปเพราะว่าเขาไม่ดี เขาเป็นคนไม่ดี คุณก็ตัดไปแล้วด้วยดาบอันเนี้ย แต่ตอนเนี้ยอยากจะกลับมาเป็นคนดี นี่ก็จ้องเหมือนกัน จ้องแล้วก็ดูทีท่าความเป็นไปได้ว่า จะกลับมาดีไหม บางครั้งก็ อาจจะมีการได้พูดคุยกันบ้างแหละ ระหว่างคุณกับเขาอะ คนเก่าของคุณอะ ส่วนมากเท่าที่เห็นการคุยก็อาจจะถาม ตอนนี้มีใครแล้วหรือยัง เอ๊ะ มาถามสารแหน่อยากรู้ทำไมอะ เพราะจะได้รู้ไงว่าจะต้องฟันฝ่าข้าศึกสักกี่คน คู่แข่งสักกี่คน อืม อยากกลับเข้ามาแล้ว แล้วก็ตั้งอกตั้งใจด้วยนะ เขาจะต้องได้ เขาจะต้องตกคุณได้แน่ๆ คนเก่าอ่ะ เออ ส่วนคุณน่ะเหรอ เอาอะไรมาตกก่อน ตั้งดาบเลยจ้ะ กำแพง ห้ามจอดตลอดแนว ไม่ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ คุณมั่นคงกับความรู้สึกแล้ว ไปแล้วไปให้ตลอด ไปไม่ตลอด ก็ไม่ต้องกลับมา เพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่มีค่ามากๆ เตรียมไว้สำหรับคนที่ใช่เท่านั้น แต่คุณก็คุย คุยด้วยได้ เป็นเพื่อนเป็นอะไรได้ แต่ไม่ได้หมายถึงจะให้โอกาสนะ แต่เขาก็ยังมั่นอกมั่นใจว่าเขาอ่ะจะต้องชนะ นี่ไง ไพ่หกไม้เป็นผู้ชนะจะต้องได้ เพราะยังไงอ่ะ คุณยังอยู่ตรงนี้ คุณยังไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกหรอก คุณยังต้องการ เขาเข้าใจผิด เพราะคุณตัดไปแล้วอ่ะ ของเขาอ่ะเป็นได้แค่เพียงเดท ผีเน่า <laughs> เป็นได้แต่ความรู้สึกเก่าๆ ซึ่งตายไปแล้ว รื้อฟื้นไม่ได้หรอก แต่เหมือนกับตอนนี้ตัวคุณก็ เอ๊ะ มองมองใครอยู่นะ มีความรู้สึกว่าอยู่ไกลกัน หรือยังรู้จักกันไม่มากพอ บางครั้งก็เอาเก็บไปคิดนะกลางคืน ทำไมฉันต้องมารู้สึกกับคนคนนี้ด้วยนะ ฉันก็ไม่อยากที่จะมีความรักที่ยากๆอีกแล้วอ่ะ เพราะที่ผ่านมาก็เจ็บมา เอ๊ะ แต่นี้มันเป็นครั้งใหม่อ่ะ ทำไมอ่ะ เราจะลองเปิดใจดูไม่ได้หรือยังไง คุณก็นึก อืม ยังไงดี แล้วก็มีการแอบส่อง คุณมีการแอบส่องเขาด้วย ส่องแบบเงียบๆไม่ให้เขาได้รู้ หรือบางครั้งก็รู้แหละ แต่ไม่ได้เขียนอะไร แค่อยากรู้ว่า เขาทำอะไร ช่วงที่หายไป ช่วงที่คุณไม่ได้เห็นเขาอะ เฮ้ย ต่างคนต่างแอบส่องเนี่ย เขาไปทำงาน หรือเขาไปไหน หรือเขาเดินทางอยู่ ไปจังหวัดอะไรวะ อยากรู้ อยากเห็นภาพ มันเป็นเรื่องราวของพรหมลิขิตแล้วล่ะ Wheel of Fortune พรหมลิขิตในเรื่องราวของความรู้สึกจากคนที่เคยเบื่อหน่ายกับความรัก ผิดพลาดล้มเหลวมาเพราะเจอคนไม่ดี ก็อยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งในเวลาเนี้ยแล้วแหละ แต่จะต้องมาในรูปแบบที่เป็นคิงถือดาบนะ ชัดเจนมั่นคงความรู้สึกแบบผู้ใหญ่ ถึงแม้อาจจะวัยแตกต่างกันก็ได้ แต่อย่าทำตัวปัญญาอ่อนคิกคุก เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอะไรเงี้ย ไม่เอา เพราะคุณเป็นอะไรอะ เป็น The Empress แล้ว The Empress เนี่ย จะมาเล่นไม่ได้นะ มันผิด เพราะว่า The Empress อะ มันอยู่ในจุดที่ว่า จะต้องเจอในเรื่องราวของความเป็นผู้ใหญ่ ความรักแบบเอาจริงเอาจังแล้ว แล้วความรักแบบผิดๆก็อย่าได้มานะ เพราะไม่เล่นด้วยอยู่แล้ว ด้วยประสบการณ์อะไรหลายอย่าง จนเป็นถึง The Empress เนี่ย ก็แสดงว่าบางคนก็น่าจะรู้ตัวแล้วแหละว่าใคร ที่ตอนนี้มีความรู้สึกอยากพบอยากเจออยากคุยกับคุณ แบบทำการรู้จัก เป็นการส่วนตัวแล้วเนี่ย จากที่ส่องกันมาโคตรนานแล้วเนี่ย ในระยะหนึ่งแล้ว เขาจะต้องลงมือปฏิบัติแล้ว ไม่อย่างนั้นน่ะ คงจะไม่ทันการแน่ จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห เกิดความใจร้อนขึ้นมาแล้วสิพ่อ The Tower The Tower เกิดขึ้นนี่ มันจะรอเป็นแบบ Temperance ไม่ได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่ The Tower รู้สึกแล้วจะต้องปฏิบัติ จะต้องเดินหน้าในความสัมพันธ์ ไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดเก้าเหรียญก็คือคุณเนี่ย เป็นคนที่น่ารักทุกอย่าง จิตใจดีเนี่ย มีคนอื่นเข้ามาสานสัมพันธ์ไปก่อนหน้า เขาอาจจะกลายเป็นความรักทางเลือก หรือกลายเป็นมือที่สาม ไม่ได้ เขาจะช้าไม่ได้ เขาจะมาแสดงตัวให้คุณได้รู้จักแหละ หรือเดี๋ยวเขาอะกำลังคิดอยู่ คิดแผนอยู่ว่าจะยื่นถ้วยให้คุณแบบไหนดี ที่จะดูว่ามันไม่น่าเกลียดแล้วทุเรศเกินไปอะ <laughs> เพราะอะไรอะ คนคนนี้เขาก็มีมาดมีฟอร์มเหมือนกันนะ พอเป็นถึงคิงถือเหรียญน่ะ ก็ภูมิฐาน แล้วก็ไม่เคยทำแบบนี้กับใครมาก่อน เพราะฉะนั้นต้องใคร่ครวญดูให้ดี ไม่อย่างนั้นน่ะ ทุกอย่างอาจจะดูเพ้อเจ้อ แล้วก็ทำให้เขาอะอาจจะหมดความมั่นใจไปเลยก็ได้ ที่จะมาจีบคุณน่ะ เนี่ยมันเกิดไพ่หกเหรียญน่ะ ใช่ เหมือนกับเนี่ยอนาคตน่ะ น่าจะมีในเรื่องราวของการขอโอกาสในความรัก คุณจะโดนขอทำความรู้จัก แล้วก็อาจจะขอให้เปิดใจ ลองมองเขาหน่อย ลองพูดคุยกับเขาหน่อย ถ้าหากดี อาจจะไปถึงขั้นที่เป็นคนรักเป็นแฟนกันในอนาคตก็ได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งลังเล อย่าเพิ่งด่วนปฏิเสธไป เพราะอะไรอ่ะ เพราะคนคนนี้เขามีความพยายาม เขามีความพยายามมาก บางครั้งคุณอาจจะมองว่า โอ้โห ทำไมถึงได้เป็นคนที่เข้ามาแปลกๆ บางครั้งยังไม่รู้จักกันมากมายก็กล้าแล้ว ถึงเขาจะเป็น The Fool นะ แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะทำผิด แค่ลดละในสิ่งที่ฟุ้งเฟ้อจนเกินไป สิ่งที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต และต้องการความรักที่ดีอ่ะ เช่นกันนั่นแหละ เขาก็ระแวงเหมือนกันแหละว่าถ้าเกิดบอกคุณไปว่าอยากจะคบ หรืออยากสานสัมพันธ์ด้วยเนี่ย ถ้าคุณปฏิเสธอ่ะ เขาก็คงเสียใจนะ แต่เขาก็เป็นคนที่คิดบวกอยู่นั่นแหละ ว่ามันจะต้องเกิดในเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆแน่เลย เพราะความรู้สึกของเขาอ่ะ มันกระจ่างยังไงไม่รู้ เหมือนกับมีเซนส์ว่าคุณและเขาอ่ะ มีจิตใจที่เชื่อมโยงกัน เพราะมันขึ้นไพ่ High Priestess แล้วก็ The Moon มันเชื่อมโยงจนทำให้เขาอ่ะคิดถึง แล้วก็ปรารถนาที่จะไปต่อในความสัมพันธ์เนี้ย ในรูปแบบที่ขอความชัดเจนหรือให้ความชัดเจนกับคุณน่ะ ด้วยความตั้งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆอ่ะ ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นให้ได้อ่ะ เขาคาดหวังนะ พูดง่ายๆ ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นสิบถ้วย มันสามารถที่จะเดินหน้าต่อได้ สามารถที่จะทำความรู้จัก แล้วคุณน่ะก็อาจที่จะเปิดใจให้โอกาสเขา แต่เขาก็กลัวเหมือนกัน ถ้าในกรณีถ้าคุณมีคนเก่า หรือความสัมพันธ์ที่ยังจบกันไม่สนิท ถ้ากลับเข้ามา เขาก็ไม่มั่นใจนะว่าคุณจะเลือกใคร แต่ในใจก็มีลุ้นแหละ อย่างน้อยๆอ่ะ เขามองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มั่นคงกับความรู้สึกนั่นก็คือ ถ้าอะไรมันจบไปแล้วอ่ะ ก็คล้ายๆกับเขาอ่ะ มันจะไม่มีการได้กลับมาเริ่มต้นกันอีกได้ในรูปแบบเดิม เพราะว่ามันต้องผ่านการคิดอย่างแยบยลมาแล้วก่อนที่จะจบ เขาก็ให้กำลังใจตัวเองแบบนั้นน่ะ อืม ลองมาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ว่าเป็นแบบไหน First เขาอยากอยู่ใกล้ชิดคุณน่ะ เหมือนกับพลังงานคุณน่ะ ดึงดูดเขาเข้ามานะ True Love เฮ้ย หรือว่ารักครั้งนี้ของคุณจะเป็นรักแท้แล้วแหละ ถึงแม้จะมีวัยแตกต่างกันนะ แต่ก็เข้ากันได้ดีนะ ลองดูดิ <laughs> เออ เอาไพ่พันตามาดู ไพ่พันตาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มาในเรื่องราวของการทำบุญ หรือบุญ นำพาให้ได้มาเจอกัน แง่สะพานบุญจะกลายเป็นความรักที่ยืนยาวได้ อยู่กันไปยันแก่ยันเฒ่าเลยนะ มันดีอ่ะ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองเอาไพ่ข้อความดูซิว่าลึกๆแล้วอ่ะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ในใจเขาอะ ตอนนี้เขาคงยังไม่กล้าบอกหรอก เดี๋ยวโดนว่าเพ้อเจ้อ <laughs> ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ เออ ฉันรู้สึกว่าคุณทิ้งฉันฉันไว้ข้างหลัง ก็คือบางครั้งเขาอาจที่จะกลัว ว่าถ้าเกิดเขาสานสัมพันธ์กับคุณหรือไปบอกคุณอ่ะ คุณอาจจะเดินหนีเขา อืม เขารู้แหละว่าเขาข้ามเส้นกับคุณความรู้สึกอ่ะ เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไขเห็นไหม บทที่จะชอบก็ชอบขึ้นมาไม่รู้แหละว่าอะไรยังไงแต่ชอบก็คือชอบ เขาหวังว่าเขาจะปฏิบัติตัวได้ดีขึ้นหรือกล้าแสดงออก กับคุณ เขาจำทุกรายละเอียดของคุณได้นะ บางครั้งเขาก็กลัวที่จะติดต่อกับคุณน่ะ แต่บอกได้เลย ไอ้การที่กลัวนั่นน่ะก็แค่ประหม่าเท่านั้นเอง แต่ยังไงอ่ะ เขาก็จะต้อง take action อยู่แล้ว เรามาดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะคะ มีตัวอะไรบ้าง อ่ะ B boy นะคะ สีส้ม O Auckland สีม่วง สีที่เกี่ยวข้อง A อเมริกา สีแดง M มาเลเซีย สีฟ้า มิ้น หรือ W W B boy สีฟ้า F F F ฟาน F ของอะ <laughs> U United นะคะ E England อันเนี้ย สีฟ้าฟ้าอมเขียวๆอะ T Thailand นะคะ R รัสเซีย Q Q สิบ แดง G Google นะคะ Y York Y YouTube สีแดง แล้วก็ K Kingdom นะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม ก็เท่ากับได้ดู เอ้ย ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญแล้วนะคะ แล้วก็คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless ตอนนี้ก็มีหลายช่องทางที่จะติดต่อกับแพนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที ที เอฟ บี ไอ จี แล้วก็ YouTube นะคะ มีสองช่อง แพนหกหก Love Studio ด้วยนะคะ ก็หวังใจว่าจะติดตามกันไปตลอดนะคะ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวัน หวังว่าคงใช้เวลาได้เต็มที่ นะคะ ใครไม่ไปไหนก็ดูคลิปไปยาวๆนะคะ ฝากด้วย วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ